เมื่อเราตื่นรู้อะเราควรแบบ กลายเป็นแบบเป็นวีแกนไหม ควรเลิกกินเนื้อสัตว์หรือเปล่า นะคะเพราะว่า อันนี้แค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่ตัดสินใครว่าเออแบบนั้นดีแบบนี้ไม่ดีนะ เราอยู่ตรงกลาง เพราะว่า แม่โสใช้วิธีการ ฟังร่างกายตัวเอง แต่ตอนนี้แม่โสยังไม่ได้เป็นวีแกนนะก็คือ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณไซมอนนะคะ แม่โสอ่ะ ก็จะ ยังกินเนื้ออยู่บ้างแต่ว่า พอนั่งสมาธิทุกวันรู้สึกว่า วันหนึ่งบางทีก็กินกินมื้อ มื้อหนักอะค่ะอืมประมาณหนึ่งมื้อก็ได้แล้วแล้วก็ กินผลไม้อะไรไป ก็คือไม่ไม่เกินสองมื้อ ก็อยู่ได้ นะคะแล้วก็ ไม่ค่อยหิวเหมือนจะเราความหิวเราจะน้อยลงเชื่อไหมเมื่อก่อนแม่โสกินวันหนึ่งประมาณแบบห้ามื้ออะหลายปีก่อนนะเมื่อก่อนกินเยอะมาก ตื่นเช้ามาต้องกินกินแบบกินได้กินได้ตลอดเวลา แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเรากินได้น้อยลงแล้วก็ ส่วนมากก็จะ ลดเนื้อสัตว์ใหญ่ นะคะ แล้วก็คือแม่โสไปดูคลิปของคุณ แดเนียล มอเรลนะคะ ช่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน เขาก็มาในทางจิตวิญญาณ นะคะแล้วเขาพูดถึง มีคนถามเขา ว่าเขาคิดเห็นยังไงเรื่องของ การต้องงดกินเนื้อสัตว์ หรือคุณเป็นวีแกนหรือเปล่าเขาบอกว่าแม้แต่ตัวเขาอะ แต่แม่โสไม่ได้บอกว่านี่คือคุณต้องทำตามนะเขาบอกว่าตัวเขาอะ เขายังกินเนื้อนะ แต่ว่านานๆทีเขายัง enjoy แบบสเต็กอะไรแบบนี้เขาบอก แต่ว่าในส่วนหนึ่งในความคิดของเขาอะเขารู้สึกว่า บางครั้งเราก็อาจจะสร้างความ ความรู้สึก แบ่งแยก ว่า อ๋อคุณคุณไม่เป็นวีแกนเหรอ คุณตื่นรู้แล้วนะ คุณไม่เป็นวีแกนเหรอ คนตื่นรู้จริงๆอ่ะ จะต้องงดเนื้อสัตว์ทั้งหมดเลยนะ มีมีคนมาตอบคอมเมนต์แม่โสด้วยคือแม่โสแค่ไปตอบคอมเมนต์คุณแดเนียลว่า well said คือ เอ่อเขาพูดได้ดีนะในในคลิปนั้นนะคะแล้วมีคน มาคอมเมนต์เหมือนแอนตี้ที่แม่โส คอมเมนต์แบบนั้น เขาก็เขียนมายาวเลย ว่าถ้าคุณเป็นจิตวิญญาณที่แบบ ตื่นรู้แล้วจริงๆอ่ะคุณจะไม่ทำแบบนั้นนะคุณจะไม่กินเนื้อสัตว์อีกแล้ว แม่โสอ่ะเวลากินเนื้อสัตว์แม่โสจะใช้วิธีการขอบคุณ นะคะขอบคุณ เขาที่เหมือนเสียสละ เออชีวิตของเขานะคะ ทำให้เราแบบ มีพลังงาน นะคะแล้วก็มันมีอยู่คลิปหนึ่งของคุณบาชาทุกคนเคยดูไหมคุณบาชา เขาก็บอกว่า คือมีผู้หญิงคนหนึ่ง มาถามเขานะคะว่า คือเขาอะเคยเป็นวีแกน อ่าแบบกินแต่พืชผักนะคะ แบบประมาณสิบปี แล้วก็สุขภาพเริ่มแย่ อันนี้แม่โสไม่ได้ต่อต้านวีแกนนะแม่โสแบบอนุโมทนาสาธุกับเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะ เอ่อเขาคนที่เขาเจตนาที่ไม่อยากจะเบียดเบียนสัตว์นะคะ อืม เขาบอกว่าเหมือนร่างกายของเขาอ่ะเริ่มเหมือนภูมิต้านทานของเขาอ่ะเริ่มลดลงนะคะ แล้วทีเนี้ยตอนหลังเขาก็เลยเริ่มกลับมาเริ่มกินเนื้อสัตว์บ้าง แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนร่างกายก็แข็งแรงขึ้น ทีเนี้ยทั้งคุณประชาทั้งคุณแดเนียลเขาบอกว่าให้เราอะฟังสังเกตร่างกายของตัวเองก่อน สังเกตร่างกายของตัวเองก่อน ถ้าร่างกายมันบอกว่ายังไม่ได้ก็ลองดู เพราะว่าบางคนอาจจะเริ่มจากการลดลดลดเนื้อสัตว์ใหญ่นะคะ แล้วอาจจะกลายเป็นวีแกนก็ได้แม่โสก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอ่ะแม่โสอาจจะกลายเป็นวีแกนก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือลดฟังร่างกายตัวเอง แล้วก็จริงๆก็ลดเนื้อสัตว์ใหญ่ไปเยอะ เพราะว่าพอกินแล้วรู้สึกอึดอัดนะคะส่วนมากก็จะกินแบบอ่าพวกปลาพวกอะไรพวกนี้ค่ะ เนื้อไก่ก็ไม่ค่อยกิน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ด้วยความที่เขาเลี้ยงไก่แบบไม่ใช่ออร์แกนิกอ่ะเออไก่ในฟาร์มอะค่ะเขาก็จะมีสารเร่งอะไรเยอะ แล้วแม่โสก็ไม่ค่อยจะกิน ไม่ค่อยจะกินไก่ทอดไก่อะไรมากนะคะ อันนี้ก็จะมีมีปลาทอดอยู่ในนี้ ยังไม่ได้กินเลยนะคะ แต่ใดๆก็ตามสองคนนี้ก็บอกว่าให้ฟังร่างกายของตัวเองนะคะ แล้วก็มีคนมาถามแม่โสว่า แต่สัตว์เขาก็มีจิตวิญญาณเขามีความรู้สึกใช่ใช่เขามีความรู้สึก แล้วก็เวลาเขาถูกทำให้ตุยอะค่ะ อืม เพื่อมาเป็นอาหารน่ะเขามีความกลัว เขามีความกลัวแล้วก็มันเป็นพลังงานที่ความถี่ต่ำมากๆนะคะ แล้วเมื่อเรากินเข้าไปอ่ะ เราก็เอาพลังงานนั้นเข้ามาในตัวของเรา เราเคยเห็นแถวบ้านอ่ะ เวลาเขาจับไปซื้อหมูมาหนึ่งตัวที่ยังเป็นอยู่ แล้วเอามาทำในงานต่างๆ งานบวชงานอะไรก็ตามอะค่ะ เราเคยเห็นมันร้องไง เราก็รู้มันเจ็บปวด แล้วเราก็รู้สึกว่า แล้วเนื้อหมูแม่โสก็เขาลดลงเยอะมากเลยนะ คือแบบนานๆอ่ะจะกินหน่อยนึง วันก่อน แต่จะยอมยอมรับว่าวันก่อนนะแม่โสมีเพื่อนพาไปเลี้ยงส้มตำ แล้วเขาเขาเขาพาไปเลี้ยงใช่ไหม แล้วทีนี้อยู่ๆ คือเขาสั่งเนื้อ เนื้อเนื้อย่างอะไรสักอย่าง แล้วทีเนี้ย เขาก็ไม่รู้ไงว่าเราเริ่มลดเนื้อ เขาก็ตักใส่จานให้ เอากินเลยพี่โสกินเลย แล้วก็แบบเออจริงๆเนื้อวัว เนื้อวัวคือแม่โสไม่กินมานานมาก ไม่นานนานมากเลย แต่ก็ไม่ได้แบบต่อต้านนะ แต่ว่าเออรู้สึกมันย่อยยาก เขาก็ ตักมาใส่จานสี่ห้าชิ้นแล้วก็แบบ เราก็แบบเกรงใจแล้วก็กินไปชิ้นหนึ่งแล้วแบบอย่าเพิ่งกินให้หมดดีกว่า ถ้ากินหมดเดี๋ยวเขาเอามาเติมอีก <laughs> ก็เลยแบบกินชิ้นสองชิ้นแล้วก็ตั้งไว้ แล้วก็กินอย่างอื่น เออ แล้วก็บอกว่าโอเค ไม่อยากกินเนื้อเยอะ รู้สึกร่างกายไม่ค่อยย่อย เออ แล้วเขาก็ไม่เติมให้ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าแม่โสว่าไม่อยากจะให้ทุกคนแบบ โอเค ฉันเป็น Vegan นะ แล้วฉันก็ ฉันไม่ชอบเลยที่เธอยังกินเนื้อสัตว์อะไรแบบนี้คือ สำหรับส่วนตัวแม่โสแม่โสรู้สึกว่า แต่ละคนจะมีทางเลือกของเขา อาจจะเป็นวาระของเขาหรือ ถ้าร่างกายของเขาจำเป็นที่อาจจะมีพี่คนหนึ่งอะค่ะเขาบอกว่า เหมือนเขามาเส้นทางจิตวิญญาณอะมาเป็นแบบยี่สิบปีแล้วนะ แต่เขาก็ยังกินเนื้อ ด้วย มีโรคประจำตัวบางอย่าง อืม ก็เลยไม่อยากจะ ให้เราไปตัดสินอะนึกออกไหมไปตัดสินทางเลือกของแต่ละคน เออ ตัวแม่โสเองตอนนี้ยังกินเนื้อสัตว์ แต่ในอนาคตก็อาจอาจจะแบบ เนื้อสัตว์ใหญ่อาจจะตัดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งยังไม่รู้ไงคะแต่ว่าแม่โสจะฟังร่างกายของตัวเอง เหมือนภายในบอกว่าให้ลดเนื้อสัตว์ จริงๆมีความรู้สึกว่า คือเดือนที่แล้วแม่โสกินเนื้อหมูอะเยอะ เพราะว่าตอนงานของพ่ออะค่ะ เราไม่ได้ดูแลเรื่องแม่โสไม่ได้ดูแลเรื่องของ อาหารอะไรนะคะ ก็ก็จะมีญาติๆมาจัดการอะไรพวกนั้นนะคะ ทีนี้มันก็จะมีแต่แกงหมูทุกวัน <laughs> แต่ว่าแม่โสกินวันละมื้อนะคะ กินแกงหมูเนี่ยวันละมื้อ แล้วก็จะไม่ให้ไม่ได้กินเยอะ แต่มีความรู้สึกว่าเดือนที่แล้วพลังงานเราก็ตก แล้วก็ พักผ่อนไม่พอ พลังงานตกจริงๆ แต่ตอนนี้โอเคละ โอเคแล้วนะคะ